สวัสดี ผู้ที่มีบุญบารมีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงชะตามหารวย ก่อนจะไปฟังคำทำนายนั้น ให้ทุกท่านคอมเมนต์คำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นพลังแห่งบุญ คลื่นพลังแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย หลังจากนั้นขอเชิญทุกท่านไปรับฟังคำทำนายกันเลยครับ ชาวราศีเมษทุกท่านครับ นี่เป็นคำทำนายจากหมอดูชื่อดังในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ เป็นคำทำนายที่แม่นยำที่สุด เป็นหมอดูที่คนให้ความเคารพและเชื่อถือมากที่สุดในตอนนี้ ได้ทำนายดวงชะตาในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ดวงชะตาของชาวราศีเมษทุกท่าน ชะตาชีวิตจะมีการพลิกผันครั้งใหญ่ที่สุดในโลก ในรอบ สิบ ปี เป็นดวงมหาเฮงมหารวย เป็นดวงมหาเปิดทรัพย์สินเงินทองกำลังหลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตของท่านแบบดึงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ ชีวิตนับจากนี้มีแต่ความโชคดีเข้ามาหา ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด็ดขาด เพราะนี่เป็นคำทำนายโดยตำราโบราณมหากษัตริย์ที่หาฟังได้ยากมากๆ หมอดูชื่อดังเจ็ดสำนักได้ทำนายไว้เป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นบุคคลที่โชคดี ดวงชะตาของท่านที่ได้มาเจอคำทำนายนี้ เพราะคนที่มีบุญบารมีเท่านั้นที่จะได้มาเจอกับวิดีโอนี้ บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ขอให้ท่านตั้งใจฟังให้ดีๆ หาที่สงบสงบ ตั้งจิตใจเป็นสมาธิ ทำใจให้บริสุทธิ์ แล้วเปิดรับฟังด้วยความเชื่อมั่น เปิดคำทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีเมษ ดวงชะตาของท่านมั่งคั่งร่ำรวย เพราะบุญเก่าของท่านจะเริ่มทำงานแล้ว ถึงเวลาที่ดวงมหาเศรษฐี ดวงมหาเฮงมหารวย ติดตัวท่านมาตั้งแต่เกิด จะถูกเปิดแล้ว คนที่เกิดในราศีเมษนั้น ทุกคนมีดวงมหาเศรษฐี ดวงมหาโกฏทรัพย์ ดวงมหาเฮงมหารวย ติดตัวมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว เพียงแค่รอเวลาที่ดวงชะตาจะเปิดให้ทุกท่านนั่นเอง คนที่เกิดในราศีเมษนั้นมีลักษณะนิสัยสุภาพอ่อนโยน พูดน้อยแต่คิดมาก และมีเหตุผล เวลาไตร่ตรองอะไรต้องคิดแล้วคิดอีก ลักษณะอีกอย่างของชาวราศีเมษนี้คือเป็นคนเฉยชาไปทำอะไรให้เกิดความเจ็บช้ำน้ำใจ ไม่พอใจจะต้องเอาคนนั้นออกจากชีวิตหรือไม่เอามาตอแยอีกเลย เจ็บแล้วจะจำเอาไว้ตลอดกาล เป็นคนคิดรอบคอบ ไม่อยากผิดหวัง หรือต้องการให้เกิดความเสียหายขึ้น เป็นคนมีสติปัญญา รักสงบ รักความเป็นระเบียบเรียบร้อย ดวงชะตาช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนใหญ่แบบไม่ทันได้ตั้งตัว โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ท่านจะมีโชคลาภในด้านการลงทุน สำหรับใครที่เคยลงทุนไปแล้ว อาจจะได้รับปันผล หรือได้รับส่วนแบ่งเข้ามามากพอสมควร เรื่องการงานชาวราศีเมษหลังจากโดนบล็อกมานาน ช่วงนี้จะได้หลุดออกจากพันธการทั้งหลาย อุปสรรคที่เคยเป็นก้างขวางคอก็จะหมดไปตามตำราโบราณโลคศาสตร์ คนโบราณเชื่อว่าเป็นคนที่มีบุญเก่า เทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็น คอยปกปักรักษา บันดาลโชคลาภ และคอยชี้ทางให้แก่ชีวิต คอยบันดาลโชคลาภเกี่ยวกับเงินทอง ทำให้ชีวิตดูเหมือนว่าเป็นคนโชคดีตลอดเวลา ถือว่าเป็นคนโชคดีคนกว่าคนทั่วไปเลยก็ว่าได้คนที่เกิดในราศีเมษนั้น แถมยังเป็นคนที่ดวงแข็งอีกต่างหาก ใครที่คิดมาปองร้ายก็ต้องแพ้พ่ายตัวเองไปในที่สุด เพราะว่าเป็นคนที่มีเหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็นคอยคุ้มครองรักษาทำให้ชีวิตแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ชะตาของชาวราศีเมษนั้นค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบจากการย้ายของดวงดาวต่างๆในช่วงนี้ค่อนข้างมาก เกณฑ์ดวงชะตาโดยรวมของชาวราศีเมษนั้นนับจากนี้ไปท่านจะพบเจอกับบางเรื่องราว ซึ่งบางเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นจะแตกต่างจากบางเรื่องราว เพราะจะเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว เกิดขึ้นแบบปึ๊บปั๊บว่องไว บางเรื่องก็อาจจะทำให้ท่านยิ้มได้ แต่ในบางเรื่องก็อาจจะทำให้ท่านเครียดถึงกับไปไม่เป็นเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นขอให้ชาวราศีเมษนั้นเตรียมหาทางแก้ไข เตรียมหาวิธีหลีกเลี่ยง เพื่อไม่ให้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับชาวราศีเมษนั้นเข้ามาทำลายอะไรหลายๆอย่างหลายๆสิ่งในชีวิตของท่าน ดวงชะตาที่กำลังก้าวเดินไปอยู่ในจุดที่ดี อะไรๆหลายๆสิ่งในชีวิตของท่าน ต้องระวังปัญหาสามเรื่องด้วยกันที่จะเข้ามาทำลายทำให้ท่านนั้นไปไม่เป็นที่จะทำให้ท่านนั้นเกิดความลำบากใจ เรื่องที่หนึ่งมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษนับตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงช่วงสงกรานต์หรือจนถึงสิ้นปี สอง พันยี่สิบสี่ นี้ ท่านต้องระวังการที่ท่านออกตัวรับแทนคนอื่น หรือการที่ท่านมีความใจดีเห็นอกเห็นใจคนอื่นนั้นจะนำความเดือดร้อนมาหาตัวท่านในช่วงถัดจากนี้ไป ชาวราศีเมษทุกท่านจะทำอะไรท่านต้องคิดให้มากคิดหน้าคิดหลังให้รอบคอบ เพราะความสงสารของท่านหรือที่ท่านเป็นคนเห็นอกเห็นใจคนอื่นนั้นจะกลับมาทำร้ายตัวท่านไม่ว่าจะเป็นคนรู้จากเครือญาติแม้แต่คนที่รักใคร่กลมเกลียวก็ตาม ฉะนั้นการช่วยเหลือก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ช่วยเหลือแล้วทำให้เราเดือดร้อนนั้นก็ขอให้ชาวราศีเมษนั้นคิดไตร่ตรองให้รอบคอบ เพราะชาวราศีเมษนั้นจะชอบยื่นมือเข้าไปช่วยในบางครั้งเขาก็ไม่ได้ขอความช่วยเหลือ แต่ในบางครั้งชาวราศีเมษเกิดความสงสาร เกิดความเห็นอกเห็นใจ หรือแม้แต่เกิดความเกรงใจ ชาวราศีเมษก็จะให้การช่วยเหลือด้วยวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการให้หยิบยืมทรัพย์สินของมีค่า ยืมของสะสมต่างๆ ให้ยืมเงินยืมทอง หรือแม้แต่การที่ตัวเองนั้นออกรับแทนคนอื่น เอาตำแหน่งหน้าที่การงานของตัวเอง หรือทรัพย์สินของมีค่าของตัวเองไปค้ำประกัน ไปช่วยเหลือคนอื่น ไปช่วยเหลือคนที่รู้จักก็มีโอกาสที่ท่านนั้นจะพบเจอกับความเดือดร้อนนั่นเอง เรื่องที่สอง ชาวราศีเมษในช่วงถัดจากนี้ไปถึงช่วงสงกรานต์ท่านต้องระวังข้าวของมีค่าของท่านมีเกณฑ์ที่จะสูญหายหรือถูกสิงในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงช่วงสงกรานต์ที่ท่านเดินทางไปสถานที่ต่างๆ การใส่สร้อยแหวนนาฬิกาหรือแม้แต่เกณฑ์ที่จะตกสูญหายได้หากท่านมีการเดินทางไม่ว่าจะไปที่ใดก็ตาม ก็ขอให้ท่านคอยหมั่นกวดสอบทรัพย์สินของมีค่าอยู่เสมอ ส่วนเรื่องที่สาม ชาวราศีเมษในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสงกรานต์ท่านต้องระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพหรือแม้แต่การเกิดอุบัติเหตุต่างๆ หรือแม้แต่ตัวท่านเข้าไปอยู่ในชุมชนที่มีผู้คนมากหน้าหลายตา ก็ขอให้ท่านระมัดระวังโรคติดต่อทางเดินหายใจ ก็ขอให้ท่านระมัดระวังข้อนี้ให้ดีสำหรับชาวราศีเมษ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่บ้านหรือมีการเดินทางไปสถานที่ใดๆ ก็ขอให้ท่านระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุหรือหรือการเกิดมีการเจ็บเป็นหรือป่วยหรือการถูกทำร้ายนั่นเอง